สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมเข้าอด .ikn กับแอปพลิเคชัน fingo กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับฟังก์ชันในเมนูในส่วนของ Lucky Pocket นะครับ Lucky Pocket เป็นยังไงนะครับ เป็นกิจกรรมเกมของแอปพลิเคชัน fingo นั่นเองนะครับ คือตัวนี้ครับ นี่นะฮะตัวที่ผมวงกลมนี้นะครับ มันจะเป็นกิจกรรมนะครับสำหรับสนับสนุนนะครับ ให้เรานะครับส่งตัวชุดข้อความตัวนี้นะครับ ไปร่วมเล่นกับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางเฟซก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราแนะนำตัวนี้นะครับไปให้ใครนะครับ แล้วเขากดนะครับ และลงทะเบียนสมัครสมาชิกแอปพลิเคชัน fingo เข้ามานะครับ เราก็จะได้นะครับในส่วนของคะแนนตัวนี้นะครับ เมื่อมันครบ 500 เมื่อไหร่นะครับ ใน 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าครบ 500 เมื่อไหร่ เราก็สามารถเบิกนะครับในส่วนของ 500 โบนัสตัวนี้นะครับ มาเป็นเงินของเราได้จริง ๆ ด้วยนั่นเองนะครับ ไม่ใช่เป็นส่วนลดในการช้อปปิ้งนะ เงิน 500 ตรงนี้แอปพลิเคชัน fingo เขาจ่ายจริงด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูกติกากันครับ ก็คือผมจะกดเข้าไปในเมนู Lucky Pocket กันเลยนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกติกานะครับผม เนี่ยตอนนี้นะครับของผมเนี่ยนะฮะเขาจะขึ้นมาว่าผมเนี่ยนะครับมี ตัวในส่วนของ 403.28 นะครับเงินเนี่ยใน Pocket Money ของผมเนี่ยนะครับมี 400 กว่า เหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็จะครบ 500 แล้วนะครับ ถ้าหากว่าผมต้องการร่วมกิจกรรม ก็กดปุ่มสีแดงตรงคำว่าแกะอีกครั้งได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับสมาชิกใหม่นะครับ กิจกรรมเป็นยังไงนะครับ มีรายละเอียดอยู่ 6 ข้อด้วยกัน โดยผมนะครับจะสรุปสั้นๆว่าเรานะครับจะทำการแชร์ตัวลิงก์ตัวนี้นะครับ แชร์ลิงก์กิจกรรมนี้ส่งให้เพื่อนๆ ทางไลน์ทางเฟซนะครับ ใครที่เขากดเข้าร่วมกิจกรรมเข้ามาแล้วนะครับทำการสมัครสมาชิก fingo จากตัวกิจกรรมตัวนี้มากับเรานะครับ เขาจะกลายเป็นผู้ช่วยเราทันทีนะครับ ซึ่งมันเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับ มีวิธีการที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราเอาไปใช้ให้ถูกวิธีแล้วก็มันจะช่วยสร้างรายได้เพิ่มนะครับ และได้โบนัสเพิ่มได้อย่างดีเลย แต่นะครับต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะ บางคนนะครับใช้ผิดวิธีคือยังไงครับ ก็คือเราเอาไปแชร์ไปทั่วเลยครับ แชร์ให้เพื่อนเป็น 10 เป็นร้อยเป็นพันคนเลย ซึ่ง ผมแนะนำนะครับว่าแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่าบางทีคนที่ได้รับมาเนี่ยครับเขาก็ไม่รู้รายละเอียดครับว่าเอ๊ะกิจกรรมนี้คืออะไรส่งมาให้ทำไมนะครับ หลอกลวงหรือเปล่านะครับ หรือเป็นไวรัสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคในการเข้าร่วมกิจกรรมให้เกิดคุณภาพที่สุดก็คือ เราส่งไปให้ใครครับให้ติดต่อพูดคุยเล่าเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ให้เขาฟังครับให้เขาได้รู้จักแอปพลิเคชัน fingo จากเรานี่แหละนะครับแล้วเมื่อเขากดเข้าไปแล้วทำการสมัครแอปพลิเคชันนี้ฟรีนะครับ ตัว กิจกรรมนี้ก็จะเพิ่มโบนัสไปเรื่อยๆครับเพิ่มโบนัสไปเรื่อยๆทำไปตั้งแต่เช้าครับให้เวลา 24 ชั่วโมงนะครับให้ เราแนะนำไปเรื่อยๆนะครับครบ 500 บาทเมื่อไหร่เราได้โบนัสเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับตัวโอ๊ตเองนะครับมีประวัติผู้ช่วยอยู่ตรงนี้นะประวัติผู้ช่วยอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเนี่ยนะฮะผมส่งไปเนี่ยนะครับมี พี่บุญชัยนะครับช่วยเปิดนะครับแล้วสมัครเข้ามา1คนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะในวันนั้นผมถ้าผ่านไปแล้ว 24 ชั่วโมงผมได้นะครับแค่386 บาทแสดงว่าไม่ครบ500ผมก็จะไม่สามารถถอนโบนัสตัวนี้ได้ จะได้โบนัสนี้ก็ต่อเมื่อเราทำกิจกรรมครบ500 บาทนั่นเองนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเมนูตรงกลางครับเขียนว่าคู่มือกิจกรรมนะครับตรงนี้นะฮะกดเข้าไปก็จะเห็นนะครับว่าจะมีพี่ๆหลายๆคนนะครับที่เป็นสมาชิกตอนนี้เขาเล่นกิจกรรมนี้อยู่นะครับเราก็สามารถกดตรงนี้ให้เขาช่วยในการเชิญได้นะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับเป็นประวัตินะครับของคนที่เล่นกิจกรรมนี้แล้วผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราลองดูหน่อยสิกดเข้าไปครับจะมีรายชื่อนะครับเนี่ยแต่ละคนนะครับกดเข้าไปแล้วบังเอิญถอนได้เรียบร้อยแล้วนะครับถอนได้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมี ประวัติขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำนะครับก็คือถ้าอยากเล่นกิจกรรมนี้ต้องเล่นให้ถูกวิธีและไม่เป็นการรบกวนคนอื่นด้วยนะครับก็คือไม่ใช่ส่งดะส่งไปย้ำๆๆๆส่งเข้ากลุ่มไหนไปทั่วไม่เอานะครับแบบนั้นได้ปริมาณไม่มีคุณภาพนะครับไม่รู้เรื่องเลยแล้วสุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเทคนิคก็คือกดแกะอีกครั้งนะครับ เขาจะคำนวณนะครับว่าวันนี้สุ่มว่าผมจะได้โบนัสเท่าไหร่กดเปิดเลย นะครับเขาสุ่มมาให้นะครับผมได้โบนัสอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย381 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือนะครับ381 นี่ก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วครับที่เรานะครับจะถอนนะครับให้ครบ500 บาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการครับกดไปที่คำว่าเชิญสมาชิกใหม่เก็บอั่งเปากันเลยครับ และเราก็ไปเลือกที่ LINE นะครับ พอเลือก LINE เสร็จปุ๊บนะครับวิธีการนะครับก็คืออย่างนี้เลยครับเข้าไปกดที่ LINE ของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกเลยครับว่าเราจะส่งให้ใครอย่างนี้นะฮะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแล้วก็ดูครับคนไหนที่เรายังไม่เคย แนะนำแอปพลิเคชัน fingo ให้กับเขานะครับเราส่งเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะฮะสมมุติว่าผม ส่งให้ใครดีล่ะส่วนใหญ่ก็จะแนะนำแอปพลิเคชัน fingo กันหมดแล้ว นั่นเองนะครับ โอเคสมมติผมส่งให้คุณติ๊กแล้วกันกดไปปุ๊บใครชื่อคุณติ๊กนะครับกดไปแชร์ไปเสร็จปุ๊บนะครับ เนี่ยนะเคยแนะนำไปแล้วนี่เห็นไหมครับ สมมุติผมส่งไปปุ๊บ เทคนิคคือเมื่อเราส่งไปเสร็จแล้วครับให้เราอะครับติดต่อคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวเลยเช่น เนี่ยตอนนี้มีกิจกรรมนี้มานะกิจกรรมนี้คืออะไรคุยครับเล่าให้เขาฟังเมื่อเขาทราบเขาสนใจเขาโอเคเขาร่วมกิจกรรมกับเรากิจกรรมนี้ถึงจะได้ผลลัพธ์แบบสุดยอดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมีกิจกรรมนี้ดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นเทคนิคในการที่เราจะแนะนำเพื่อนใหม่ให้รู้จักแอปพลิเคชัน fingo กันด้วยนะครับก็เอาวิธีการนี้นะครับ กิจกรรมนี้ไปร่วมเล่นกันเยอะๆเลยนั่นเองนะครับแต่ข้อที่ผมไม่แนะนำเลยก็คือไม่ส่งไปทั่วนะครับไม่ส่งไปดะนะครับส่งไปแล้วก็ไม่ติดต่อไม่พูดคุยกับเขาอะไรมาก็ไม่รู้อย่างเงี้ยไม่เอานะครับส่งทีละคนส่งไปแล้วก็พูดคุยเล่าให้เขาฟังครับว่า fingo คือใครแอปพลิเคชันนี้เป็นยังไงแล้วมันมีกิจกรรมอะไรเรากำลังเล่นอะไรกันอยู่นะครับเมื่อเขาเข้าร่วมแล้วเขาช่วยสมัครมานะครับสมัครฟรีก็เท่ากับว่าเขาจะเป็น shopper ในสายงานของเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็จะได้มีกิจกรรมนี้ในการส่งต่อไปร่วมเล่นเหมือนกันกับเราด้วยนั่นเองนะครับถ้าเขาทำครบในระยะเวลา 24 ชั่วโมงเขาก็ได้โบนัส 500 บาทฟรีๆต่อวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับผมเอาละครับทีนี้เราลองมาดูนะครับว่ากิจกรรมในส่วนของ Pocket Money ตัวนี้นะครับถ้าเราส่งไปให้ คนอื่นแล้วเนี่ยนะครับมันจะขึ้นยังไงนะครับเมื่อเขากดไปคนใหม่ๆเนี่ยกดไปจะได้รับ ข้อมูลอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับสมมุตินะครับผมทดลองนะครับส่งไปในให้ ID ของตัวผมเองนะครับอีก ID หนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวนะฮะส่งไปที่เข้าโอ๊ตนี่โอ๊ตดีแท็กนะครับกดเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ส่งไปเลยนะฮะ ทีนี้นะครับพอกดส่งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราลองดูนะครับว่าในกรณีที่เรานะครับหรือคนที่เขาได้รับเนี่ยแล้วเขาไม่มีแอปพลิเคชัน fingo นะครับผมลบแอปไปก่อนเลย นะครับลบไปก่อนโอเค นะครับพอเราได้ตัว ลิงก์ตัวนี้มาแล้วนะครับพอกดเข้ามาแล้วเป็นยังไง นะครับผม ลองดูนะฮะ พอกดเข้ามานะครับ เดี๋ยวลองกดดูก่อนนะครับผม กดไปปุ๊บ นี่ฮะพอกดเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นในส่วนของหน้าแอปพลิเคชัน fingo ขึ้นมาเป็นกิจกรรมแบบนี้เลย นะครับ นี่นะฮะก็คือบอกว่าช่วยฉันคลิกหน่อยคุณกับฉันเนี่ยสามารถได้รับเงินด้วยกันทั้งคู่เลยนะนี่นะครับก็จะเป็นเงิน ในส่วนของแอปพลิเคชัน fingo นะครับเป็นกระเป๋าตังค์แบบนี้นะครับเราก็บอกเขาเลยว่าเนี่ยกิจกรรมนี้ก็คือเราสามารถเปิดกระเป๋าเงินตัวนี้นะครับแล้วร่วมเล่นเกมกันแบบเดียวกันกับเราเลยนะครับนะครับตอนนี้มียอดเงินสะสมนะครับ อยู่ที่ 143,781 บาทนะครับแล้วก็จำนวนคนถอนเนี่ยนะครับโอ้โห เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เล่นกิจกรรมนี้ต่อวันเนี่ยเยอะมากๆนะครับก็คือเป็นอั่งเปาที่ fingo แจกนะครับสูงสุดต่อวันวันละ500 บาทต่อคนเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนสมัครใหม่นะครับสมัครฟรีมาก็สามารถกดได้นะครับเอาละฮะเดี๋ยวผมจะลองทำเป็นเหมือนว่าคนใหม่แล้วกันนะครับผมลองกดดูเลยสิ พอกดปุ๊บนะครับ ทีนี้ ก็จะเข้าสู่หน้าสมัครแล้วนะครับทีนี้เราก็บอกเขาเลยครับว่าเธอกดมาแล้วใช่ไหมเธอกดสมัครเลยนะครับแล้วก็บอกให้เขากดปุ่มสมัครตรงนี้ครับ กดปุ่มสมัครเข้าไปนะครับ ปั๊บเข้าไปนะครับพอกดสมัครเข้าไปนะครับมันก็จะเข้าไปสู่ในหน้าของการใช้เบอร์โทรศัพท์ในการลงทะเบียนนะครับผมก็บอกเขาเลยครับว่านี่นะฮะเปลี่ยนธงชาติเป็นประเทศไทยนะครับใส่เบอร์มือถือนะครับพอใส่เบอร์มือถือเสร็จปุ๊บนะครับกดส่งตรงนี้นะครับมันก็จะมีเลขยืนยันรหัสยืนยันมาทาง SMS นะครับพอได้รหัส SMS มาก็เอารหัสยืนยันมากรอกตรงนี้ครับพอกรอกเสร็จปุ๊บก็ให้เขาตั้งรหัสผ่าน6ตัวครับแจ้งเขาอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับพอทำตามครบ3บรรทัดนี้นะครับใส่เบอร์แล้วนะครับ ใส่เบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสยืนยันแล้วนะครับตั้งรหัสผ่านเสร็จปุ๊บก็มากดตรงคำว่ายืนยันตรงนี้ นะครับสมาชิกท่านนั้นนะครับก็จะสร้าง Account Application fingo แล้วก็ให้เขาดาวน์โหลดแอปมาเลยนะครับเมื่อเขาดาวน์โหลดแอปมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาเจอหน้าแอปพลิเคชัน fingo นะครับที่มีกิจกรรมนี้รอเขาอยู่เช่นเดียวกันนะเขาก็สามารถเล่นกิจกรรมนี้เหมือนเราได้เลย โอเคนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่าเดี๋ยวมันจะเจอแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เอาไปแนะนำนะครับคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆให้เข้ามาสมัครสมาชิกด้วยการเล่นกิจกรรม Pocket Money นะครับได้คนละ500 บาทเลยนะไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะครับสำหรับวันนี้เขาโอ๊ตต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ